สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีที่แก๊งค้ายาเสพติดพยายามบุกชิงตัวผู้ต้องหาขณะที่ปลัดและกองอาสารักษาดินแดนรวม 6 นาย ซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดสงขลาพาผู้ต้องหาขยายผลล่อซื้อยาเสพติดในพื้นที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงค่ำวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ไม่ได้ตัวผู้ต้องหาไปเพราะอยู่ในรถอีกคันและได้ปล้นปืนพกสั้นขนาด 9 มิลลิเมตรของปลัดและอส.ไป 5 กระบอกยาบ้า 20,000 เม็ดโทรศัพท์มือถือ 4 เครื่องและรถเก๋งของปลัดไปอีก 1 คันแต่ปรากฏว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมให้การซัดทอดว่าปลัดและอส.เรียกเงิน 1 ล้านบาทแต่ต้องต่อรองเหลือ 300,000 บาทหรือไม่ก็ยาบ้า 100 มัดหรือยาไอซ์ 10 กิโลกรัมอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อแลกตัวผู้ต้องหา ล่าสุดมีรายงานว่าศาลจังหวัดสงขลาได้ออกหมายจับปลัดและกองอาสารักษาดินแดนทั้ง 6 นายแล้วซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสงขลาหรือชุดพิฆาตไพรีประกอบด้วยจ่าเอกไพรัตน์แก้วมณีปลัดอำเภอหัวหน้าชุดนายหมู่เอกเฉลิมศักดิ์ทองแจ้งนายหมู่ตรีพิษณุรัตนอุไรสมาชิกเอกสุทธิพงศ์สุวรรณชาตรี สมาชิกเลิศฤทธิ์ชัยพฤกษ์กุลและสมาชิกอดิศักดิ์หวังนิ ในข้อหาหรือฐานความผิดร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันกระทำความผิดเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต หลังจากที่ผลการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมต่างให้การสอดคล้องกันว่าปลัดไพรัตน์และอส.ได้เรียกรับผลประโยชน์เพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีอาญากับนายธนกรสุวรรณชนะหรือโด่งซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ชุดนี้จับกุม โดยให้นายธนกรติดต่อญาติให้นำเงินจำนวน1 ล้านบาทหรือยาบ้าจำนวน100 มัดรวม 200,000 เม็ดหรือยาไอซ์ 10 กิโลกรัมมาแลกตัวซึ่งเจ้าหน้าที่มีหลักฐานสำคัญที่พบว่าทั้งปลัดไพรัตน์และอส.ชุดนี้เรียกรับผลประโยชน์แลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งข้อมูลที่มีการเจรจาต่อรองผ่านแอปพลิเคชัน LINE ของผู้ต้องหาและเบอร์โทรศัพท์ของปลัดไพรัตน์ที่ใช้ติดต่อพูดคุยกันก่อนจะมีการนัดหมายแลกตัวผู้ต้องหากันในคืนเกิดเหตุทางพนักงานสอบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานพยานเอกสารสอบปากคำพยานหลักฐานต่างสอดคล้องกันว่าเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมผู้ต้องหาคดีนี้มีพฤติการเรียกรับผลประโยชน์จากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อแลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับในคดียาเสพติด รวมทั้งนายธนกรกับผู้ต้องหาคนอื่นๆที่ถูกจับไม่รู้จักกันและถูกจับคนละเวลาไม่มีโอกาสพูดคุยเพื่อสร้างพยานหลักฐานให้ร้ายกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมมีพฤติการเรียกรับเงินและปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบพนักงานสอบสวนจึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขออนุมัติออกหมายจับปลัดไพรัตน์และอส.รวม 6 คน